วันนี้ก็ไปอ่านโคนันมาเล่มไหนเล่ม2ปะใช่เล่ม2แล้วเรามาลองเปรียบเทียบกับ ภาพเวอร์ชั่น แอนิเมะกับมังงะโอ้โห มังงะโคตรโหดเลย ตั้งแต่ตอนต้นเรื่องแล้วที่เป็นชินิจิอะ ชินิจิเขาไปเจอชายชุดดำแล้วบน roller coaster นั้นมันดันมีคดีการฆาตกรรมเกิดขึ้นพอดีแล้ว <laughs> OMG มากเลย บน roller coaster นั้นอะ เป็นการสืบสวนที่ถ้าคนดูหรือว่าคนอ่านไม่ทันสังเกตอะ ก็อาจจะไม่เห็นได้เลยเนาะ ซึ่งถ้าคุณชอบแนวสืบสวนสอบสวนเนี่ยผมแนะนำว่าให้อ่านโคนันเป็นแบบเวอร์ชั่นมังงะ แล้วเราก็จะได้เห็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเพราะว่าผมคิดว่า ถ้าเป็นอนิเมะมันจะ เร็วไปเนาะบางฉากก็จะแบบปุ๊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 บเร็วไปนิดนึงแต่ถ้าเป็นมังงะโอเคคุณได้จะมีเวลาอ่านมีเวลานู่นเวลานี่ แล้วส่วนในความโหด โอ้โห ในตัวมังงะคือเห็นจะๆแล้วว่าแบบ คอบิ่นด้วยแบบ โอ้โห พุ่งทะยานเลยนะเลือดเขาน่ะ กลับกันในส่วนของอนิเมะ ตอนที่1ถ้าคุณอยู่หน้าคอมตอนนี้ก็ให้ search ว่า โคนัน episode 1ได้เลยนะ ก็จะมีเป็นฉากเหมือนหัวแสงออกมาจากหัวฟิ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 วช่างเป็น มังงะที่ชอบใจจริงๆและคิดว่าจะอ่านต่อไป สุดล่าฟ้าเขียวอุ้ยกดผิด